นี่คือผักอะไร
ผักเคลค่ะ
ตอนนั้นน่ะมาเอาปุ๋ยหลวงพ่อไปเมื่อไหร่
กินแทนเนื้อสัตว์ได้ เอาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เอาไปที่ที่แล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วไปใส่ป่ะ
ไปใส่เจ้าค่ะ
ใส่วันไหน
ใส่เมื่อ ลูกมาวันเสาร์แต่ใส่วันอาทิตย์อ่ะ
ใส่วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวแล้วเป็นไง
ดูรู้สึกว่าใบมันสดขึ้นเจ้าค่ะ ใบเนี่ยมันสดขึ้น
ใบมันสดมันแข็งเหรอมันหนาเหรอ
ค่ะมันแข็งมันกรอบดูแล้วมันเหมือนกับว่ามัน
ใครเป็นคนปลูกเธอปลูกหรือลูกปลูก
ลูกลูกปลูกลูกแล้วก็ลูกปลูกด้วย
เธอปลูกแล้วลูกสาวเธอก็ปลูก
ใช่
และไอ
ลูกปลูกและลูกดูแล
เธอดูแล
ลูกสาวปลูกแต่ลูกดูแล ค่ะ
แล้วลูกสาวเขามาตรวจงานหรือเปล่า
ฮะ
ลูกสาวเขามาดูเปล่า
ยังไม่ได้บอกเขา
เขาไม่รู้เรื่องเหรอ
ค่ะยังไม่ได้บอกเขาแต่บอกว่าเอาปุ๋ยมาแต่ยังไม่ได้บอกเขาว่าให้เขามาดูยังไม่ได้บอก
แต่ เหรอ
จ้ะ
นี่ปลูกที่ไหน
ปลูกที่บ้านค่ะปลูกในกระถางค่ะ
จังหวัดอะไร
ที่ กรุงเทพนี่แหละค่ะ
กรุงเทพนี่เหรอ
ค่ะที่บ้านลูกนี่แหละ
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้เปล่าตอนที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยอ่ะ
มันจะมีใบเหลืองๆอยู่
ใบเหลืองๆแล้วก็ใบใหญ่หรือใบเล็กกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ใบคือตอนนี้มันแตกอันนี้มันแตกแต่อันนี้ใบมันจริงๆแล้วใบมันจะใหญ่
เมื่อก่อนมันเป็นไหนไอเพี้ยถือเด้เมื่อก่อนอันไหน
อันนี้มันจะ
ไม่อันเล็กนั้นคืออะไร
อันเล็กนี่มันแตกแขนงอะค่ะมันจะอ่อนมันจะนิ่ม
อันนี้ก็คือจากใช้ปุ๋ยเหมือนกันเหรอ
ค่ะ แล้วก็อันนี้มัน
อันนี้คือใช้ของหลวงพ่อเหรอ
ค่ะ
เป็นไงเธอเคยเห็นแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ก็คือแบบว่ามันจะใบเหลืองๆลูกว่ามันจะ
แล้วใบมันหนาเปล่า
ใช่ค่ะ มันจริงๆแล้ว
ใบใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันที่หนึ่ง
อันนี้ใบ มันสดขึ้นมัน
ไม่ขนาดใบใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ขนาดใบใหญ่นี่มันก็ยังเท่าเดิมแต่ว่ามันสดขึ้นเพราะว่ามันเพิ่งใส่ไม่กี่วัน
มันสด
นะ
แล้วมันสดแล้วมันหนาขึ้นหรือเปล่า
มันหนาขึ้นแล้วมันเหมือนกรอบ
มันกรอบด้วยเหรอ
มันกรอบแบบว่ามันรู้สึกว่ามันสดขึ้นอ่ะเหมือนกับว่ามันเหมือนเอาเราเอาอะไรไปแช่แล้วมันสดขึ้นอย่างนั้นอ่ะ
เหรอ
มันใสขึ้นตื่นเช้าขึ้นมามันก็ใสขึ้น
เธอใส่ไปกี่วันแล้วเห็นผลกี่วัน
ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
พอใส่ไปถึงอาทิตย์นึงมันถึงจะเห็นผลหรือว่ามันใส่ปั๊บ 2-3 วันเห็นผล
อ๋อมันใส่แล้วก็ เช้าตื่นขึ้นมา
เช้าตื่นขึ้นมาก็ดูแปลกตาเหรอ
ใช่ค่ะมันก็รู้สึกว่าแดดส่องมาแล้วมันต้นมันใสขึ้นมันสดขึ้นมันเหมือนกับว่ามันไม่มีปุ๋ย
สมมติว่าวันนี้ใส่ตอนกี่โมง
มันไม่มีปุ๋ยแล้ววันอาทิตย์อ่ะลูกเอาลูกมาที่นี่วันเสาร์แล้วก็
ตอนเช้า
ค่ะแล้วก็วันอาทิตย์เช้าลูกก็ใส่แล้วก็อีกวันวันจันทร์อ่ะมันจะสดขึ้น
ไม่ใส่ อาทิตย์เช้า แล้ววันจันทร์เช้า
ค่ะมันจะสดขึ้น
ดูแปลกตาเลยเหรอ
ดูแปลกตาว่ามันสดขึ้น มันดูต้นมันใส
เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับไอ้
ลูกชอบทำแบบนี้อยู่แล้ว
เธอเคยปลูกมาหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะที่บ้านน่ะลูกสาวก็ชอบลูกก็ชอบ
แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดหรือเปล่า
มันก็สดขึ้นนะมันก็แบบว่ามันสดใสขึ้นมันบอกไม่ถูกอ่ะ
มันมีชีวิตขึ้นมันหนาขึ้น
ใช่มันมีชีวิตขึ้นมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับนั่นแหละเหมือนกับได้ปุ๋ยที่ว่า <laughs> มันต้นไม้มันได้ปุ๋ย
เหรอ
<laughs> มันตอนแรกมันแบบว่าปุ๋ยมันลูกก็ไม่
แล้วเธอไม่ถ่ายรูปไปให้ลูกเธอดูเหรอ
ถ่ายไว้ค่ะ
แล้วลูกเธอได้ดูยัง
ไม่ได้ดูยังไม่ได้คุยเพราะว่าวันนี้มันยังไม่ได้
สรุปแล้วไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนใช่ไหมในชีวิต
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าลูกให้ลูกเพาะใหม่ให้แล้วเดี๋ยว
อะไรนะ
เพาะใหม่ เพาะใหม่
เพาะใหม่ครับ
เพาะเพาะใหม่เพาะใหม่เดี๋ยวจะเอามาปลูกที่นี่ค่ะ
พอไม่ ได้แต่ว่าณเวลาเนี่ยคือ มีความเปลี่ยนแปลงที่
มีความเปลี่ยนแปลงค่ะมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วมันก็สดขึ้นอ่ะ
ในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วเธอเวลาเธอกินนะป่ะเธอได้รับประทานป่ะ
ลูกกินทุกวัน
เธอกินแล้วเป็นยังไงเธอรู้สึกรสชาติเปลี่ยนไปป่ะ
อันนี้มันต้านมะเร็ง
ไม่เธอรู้สึกรสชาติเปลี่ยนไปเปล่า
มันรสชาติมันก็มันกะไม่ถูกอะนะรสชาติแต่ว่า
ไม่เธอกินเอ้ยมันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่ามันกรอบมันหนามันได้อาการกรอบใช่ไหม
อ๋อมันกรอบ ค่ะ ใช่มันกรอบแล้วมันนิ่ม จากใบที่มันแข็งแข็งอ่ะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นว่า
แล้ว เคลนี่มันต้านมะเร็งได้ด้วย
ไม่
กิโล
ไอ้มะเร็งโอเค
มาใหม่ๆหลวงปู่กิโลหนึ่ง500
กิโล500ใช่เหรอ
ค่ะอยู่ในห้างอ่ะในห้างอ่ะแต่ตอนนี้ลูกไม่รู้ว่าไม่ลดลงมา
เหรอ โอ้นี่ถ้าเธอเอาฉันไปปลูกเธอก็
ลูกว่าเนี่ยมันคือ
work เลยเด้
ใช่ลูกว่าเนี่ยดูมันสดมันนั้น
สาธุ
นะมันสดมันน่ากินอ่ะมันดูน่า
เดี๋ยว
แต่เนื้อหนาด้วย
เพียมาถวายมาก่อน
มันน่ากินอ่ะ
ไม่
ไอ้เพียมาถวายก่อนเด้ ไอ้เพียอยู่ตรงนี้ก่อน ไอ้เพียเคยกินผักกับเขาบ้างหรือเปล่าวะ
เคยครับ
นั่นแหละมันกรอบหลวงปู่
มันกรอบ
อันไหนลองไอ้เพียลองกินดูดิ
อารมณ์
แล้วลองคอมเมนต์เดี๋ยวว่าผักนี้อร่อยป่ะ
คอมเมนต์ว่ามันเป็นยังไง มันทำสลัด
แต่เนื้อมัน มีรสชาติมัน ใบกระเฉดใช่ไหม
ไม่รู้จัก
มันกระเฉดน้ำไหม
ผักกระเฉดนั่นเหรออ๋อใกล้เคียงไหมไม่รู้เหมือนกันอะไม่ได้เคยสังเกต
ใช่ใช่ ใช่ รสชาติใกล้เคียง
แต่ก็เอาไปห่อไอวันนั้นบอกน้องแต่ ลองห่อส้มตำดูดิโอ้
กินแล้วอร่อยเปล่า
ยก็กิน
อร่อย
ห่อส้มตำ
มันไม่เหนียวมันไม่อะไรงั้นใช่ไหม
ไม่เหนียวครับแต่เสียงมันกรอบแต่เวลากินไปไม่เหนียว
ไม่
ไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่
แล้วตอนนี้นะเอาลวกน้ำ
มีเนื้อมีหนังหรือเปล่า
มี
ถ้ากินกับน้ำพริก
เนื้อมัน
มีรสชาติหรือเปล่า
น่าจะอร่อยนะไม่เคยกินกับน้ำพริก
ครับ เนื้อมันหนา
น่าจะกิน อ่าแล้วถึงก็ไอใบที่มันแตกแขนงอ่ะใบมันนิ่มมันไม่แข็ง
ใช่ แต่ผมเคยเห็นเนื้อมันจะบาง
เหรออ่า
แต่อันนี้มันหนา
ปกติของคนอื่นบางใช่ไหม
นั่นแหละมันรู้สึกว่า
ใช่บาง
มัน
ใช่
ใช่มันรู้สึกว่ามันกรอบขึ้นมันหนาขึ้น
บาง บางแล้วก็สีมันจะออกเหลืองเหลืองแต่อันนี้สี
อ่าใช่
เขียวสด
มันออกเขียวใช่ครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ ไม่เหนียวไม่แบบว่ามัน
ไม่เหนียว
ใช่ค่ะ
กินง่ายเลยใช่ไหม
สลัด ค่ะทำสลัดอร่อยมาก
ง่าย
เขาเรียกผักอะไร
เคล
ผักเคลครับ
ผักเคล
เคล
ค่ะของนอก
กิโล500ใช่เหรอ
ค่ะกิมาใหม่ๆกิโล500แต่ตอนนี้ลูกไม่ทราบว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาปลูกจริงๆอ่ะก้านขนาดนี้เลยหลวงปู่ยาวขนาดนี้เลยนะแต่ของลูกมันแกรนเพราะไม่มีปุ๋ย
อเพียนะถ้าเองไปปลูกกับพวกผักกรอบๆนี่นะรับรองโอ้โหอร่อยแบบ
ใช่
อร่อยแบบที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะรู้ว่าอาทิตย์หน้าแหละน่าจะ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วเธอเอามาเยอะป่ะผักเนี้ย
ได้เท่าที่ฮะ
ผักเนี้ยเอามาเยอะป่ะ
ลูกเอามาแค่นี้ถวายหลวงปู่
ไม่ให้คนอื่นกินเหรอวะ
<laughs> นะ ลูกบางทีลูกก็เดินเคี้ยวหักแล้วก็ไป แต่ว่าตอนที่ นะ
ก็อร่อย
อ่า
แค่กิน
แล้วก็กับน้ำพริกกันน่าจะอร่อยเพราะยังไม่เคยลองกับน้ำพริก
ใช่
บอกไม่ถูกอะแต่ว่า
บอกไหม
มันเป็นอะไรที่แบบว่ากินง่ายไม่ยากใช่ไหม
กินง่ายครับหลวงพ่อ
อ่าแล้วก็มันจะประไอประโยชน์มันเยอะมาก
ประโยชน์ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า
เยอะมาก
เมื่อก่อนที่ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยของหลวงพ่อเนี่ยรสชาติไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม
มันจะแดงใช่
มันเละ
และนี่มันกรอบ
ๆนี่เป็นเนื้อเป็นหนัง
ใช่มันกรอบมันบอกไม่ถูกอะเนาะ
ใช่ได้
หลวงปู่ลอง
ตามนี้
ลองฉัน
แล้วเธอนอกจากเธอไปปลูกไอ้ ต้นเคลแล้วเธอไปรดอะไรอีก
เคล รถไอ้ต้นตำลึง
แล้วเป็นไง
มันแง้งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้ใบมันมากเลย
ใบมาแบบมากมาย
ใบมันแบบว่ามันเขียวแบบมันเขียวแบบเหมือนมันสดอ่าใช่ใช่อย่างนั้นเลย
มันเขียวหนา กว้างใหญ่
มันแตก
ไม่เคยเจอ
อาหารมันแตกขึ้นมาดูตื่นเช้าขึ้นมาตอนแรกมันขึ้นแหลมล้อมแหลมล้อมแหลมล้อมแหลมเดี๋ยวลูกถ่ายมาให้ดู
ถือว่า สิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ มันเขียวสดขึ้นมาเลยอะ
แล้วกินไว้ยังอะตำลึงอะ
ตำลึงยังลูกยังไม่ได้กิน
ไปกินอร่อยมาก
ค่ะ
เขาบอก
ลูกปลูกเอาไว้ตรงที่ระเบียง
ไปกินดูน้ำนี้
ค่ะ
จะไอ้มิวไม่เคยบอกหลวงพ่อ
อ๋อ
ฮะ
ไอ้มิว
ไอหมิวนะ
มิวที่อยู่
เออยังไม่ตอบมาเลย
บอกว่ายาที่หลวงพ่อให้มาดีมาก
ดีมากเหรอ
ดีมาก
แล้วมันไม่ส่งรายละเอียดมาวะ
ผมบอกว่าอ้าวทำไมไม่บอกหลวงพ่อ <laughs> แค่นั้น
บอกมันส่งวิดีโอมาให้หน่อย
ครับ
บอกมัน บอกดีมากเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะมาปฏิบัติที่นี่ผมบอกว่าอย่ามาพบหลวงพ่อ
มันจะมาเอายาเราเดี๋ยว
อย่ามาปฏิบัติ